ครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร และพี่น้องประชาชนทั่วไปของจังหวัดพิจิตรนะครับ <coughs> คือวันนี้ ก็ เป็นช่วงที่ของกองทุนฟื้นฟูพวกเกษตรกร ของพี่น้องจังหวัดพิจิตร วันนี้ก็จะมีเรื่องที่มาเล่าให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับนโยบายสำคัญของรัฐบาล เกี่ยวกับนโยบายการปรับโครงสร้างหนี้ <coughs> ซึ่ง มี ท่านพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับ ซึ่งนโยบายการปรับโครงสร้างหนี้นั้นก็ถือว่า เป็นการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรถือว่า เป็นประวัติศาสตร์ ในการแก้ปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งทับถมกันมายาวนาน นะครับ ซึ่ง <coughs> ในครั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ในครั้งนี้เนี่ย มีธนาคารของรัฐ สี่ธนาคารที่เข้ามาร่วมโครงการก็คือธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารออมสิน หลักเกณฑ์ก็คือว่า
เรื่องการพัฒนา
<coughs> เป็นหนี้เสียนะ หนึ่งต้องเป็นเกษตรกรสองเป็นหนี้เสียที่ <coughs> เป็นหนี้เสียถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับทีนี้
ซึ่งซึ่ง
<coughs> เงื่อนไข
พูดหลัก
ก็คือว่า พี่น้องเนี่ยในการปรับโครงสร้างหนี้ตัวนี้เนี่ยพี่น้องจะได้รับประโยชน์ก็คือว่า พี่น้องจะได้ ลด
อาจจะเปลี่ยนอาจจะอะไรแต่ว่า
เงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย ที่เหลือรวมกับเงินต้นที่เหลือเนี่ย
รู้ก็ขอให้ได้
ให้นำไปแขวนไว้ก่อนนะ สมมติว่าพี่น้องเนี่ยเป็นหนี้อยู่ เป็นหนี้เงินต้นอยู่ หนึ่งแสนบาท
ลงไปใน detail รายละเอียด
ดอกเบี้ยอีก ห้าหมื่น เมื่อพี่น้องเข้าสู่โครงการปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยพี่น้องจะได้ประโยชน์ก็คือว่า เงินต้นลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เม่นมาก
ส่วนดอกเบี้ยกับเงินต้นที่เหลือก็เอาไปแขวนไว้ก่อน
เก้าสิบ
แต่มีเงื่อนไขในการปฏิบัตินะครับโดยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำแผนชำระ คืนภายใน สิบห้า ปีนะครับชำระภายในสิบห้าปี เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> พี่น้อง ก็จะต้องปฏิบัติ ตามระยะเวลาไม่เกินสิบห้าปีนะอาจจะห้าปีสิบปีแล้วแต่ นะครับ ทีนี้หากพี่น้องปฏิบัติได้นะตามแผนชำระ ตามแผนชำระหนี้นะชำระให้กับเจ้าหนี้ในการทำแผนการปรับโครงสร้างหนี้นะ ไอ้ดอกเบี้ยและเงินต้นที่เหลือที่เอาไปแขวนไว้ก็จะยกให้ พี่น้องเกษตรกรเลย ทีนี้ หลังจากที่พี่น้องเนี่ยได้รับการปรับโครงสร้างหนี้คือเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเนี่ย ก็จะ เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูในการฟื้นฟูอาชีพต่อไปซึ่งรัฐบาลก็ได้จัดงบประมาณมาให้ ในการอบรมเรื่องการปรับกระบวนทัศน์ ในการอบรม <coughs> เรื่องการเพิ่ม ประสิทธิภาพของผลผลิตและการลดต้นทุนผลผลิตซึ่งก็จะสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย มีอาชีพที่ยั่งยืนและ ไม่สามารถไม่ไม่กลับไปเป็นหนี้อีกอันนี้คือนโยบายของรัฐบาลทีนี้ <coughs> พี่น้องเกษตรกรจะทราบได้อย่างไรนะครับว่า ตัวเองมีชื่อไหม นะ หรือว่าจะต้องเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูไหมหลักการเบื้องต้นก็คือเกษตรกรทั่วไป นะครับแต่ โครงการนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ย ให้สำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ย เป็นผู้ประสานงานก็คือเป็นผู้ดำเนินการประสานกับเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้เพื่อให้สู่กระบวนการนี้โครงการนี้นะครับ ที่เกษตรกรสามารถนะ พี่น้องนะสามารถมาตรวจสอบรายชื่อได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะจังหวัดพิจิตรนะศาลากลางจังหวัดชั้นสามนะและอีกนะหลังจากที่เจ้าหนี้ส่งรายชื่อให้สำนักงานแล้วเนี่ยเราก็จะส่งรายชื่อเนี่ยไปที่ปิดประกาศไว้ที่ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะ และจะให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะประกาศรายชื่อของพี่น้องเนี่ยออกทางหอกระจายข่าวและก็ให้พี่น้องเนี่ย มามาร่วมโครงการนี้ อีกอันหนึ่งนะเราจะมีลูกจ้างโครงการ นะเพื่อที่จะไปสำรวจ นะครับแล้วก็ไปเก็บข้อมูลและที่สำคัญนะ ก็อยากจะฝากพี่น้องว่าถ้าเห็นเด็กลูกจ้างโครงการเนี่ย โครงการปรับปรุงโครงสร้างนี้เนี่ย ที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยไปพบพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ที่สำคัญอยากจะให้พี่น้องให้ข้อมูลตามความเป็นจริง เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการทำแผนชำระหนี้ ของพี่น้องเองเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ในจังหวัดพิจิตรนะ <coughs> ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พี่น้องจะได้ ปลดเปลื้องหนี้สินนะก็ต้องขอกราบขอบคุณนะท่าน รัฐบาลและ โดยเฉพาะท่านพลตรีสนั่นขจรประสาทซึ่งเป็นประธาน ประธานโครงการนี้นะก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่ ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้หมดภาระหนี้สิน กับโครงการนี้นะก็ขอขอบคุณและก็ขอให้พี่น้องเนี่ยได้ตรวจสอบรายชื่อ ตามที่ ได้แจ้งไว้ก็คือที่ศาลาที่สำนักงานกองทุนฟู และพัฒนาเกษตรกรศาลากลางชั้นสามนะก็ขอขอบคุณ ลองดูสิ